ปีนี้พูดตามตรงเลยว่าแจ๋วจริงๆ นายแจ๋วมากๆนะฮะชนะรวดมาเลยครับ นั่นคือ สี่ แมตช์มานะ แล้วก็คราวนี้ก็คือแมตช์ที่ ห้า นะฮะที่ชนะไทยอีกนะฮะ สบายดี สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเล่าภายใน สิบ นาที ตั้งแต่ต้นจนจบครับ แล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้นะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับลาวกับไทยนะครับมาเจอกันตอนนี้ตอน สองทุ่มนะครับเหลืออีกประมาณแค่ สิบเก้า นาทีเองนะครับก่อนมาชมแมตช์นะครับมาดูกันก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ลาวนะฮะก่อนจะมาเจอไทยเนี่ยชนะ สี่ แมตช์รวดเลยนะมันคือไม่เคยแพ้ใครนะครับส่วนไทยเองก็เหมือนกัน ห้า แมตช์รวดไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะครับคือชนะ สาม เสมอ สอง ละได้มา สิบเอ็ด แต้มครับแต่ว่าลาวได้ สิบสอง แต้มนะแข่ง สี่ แมตช์ถ้าแข่ง ห้า แมตช์อาจจะได้ สิบห้า แต้มก็ได้นะใครจะไปรู้เพราะว่าคนที่ชนะได้ สาม แต้มครับก่อนแข่งนะครับผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าไทยเนี่ยไปเสมอเวียดนามมานะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าลาวนะครับลาวไปชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ละแล้วเมื่อประมาณบ่ายสามที่ผ่านมาเพิ่งจบไปเองนะ มาเลเซียชนะเวียดนาม สามศูนย์ คือยังไงดีอ่ะเหมือนประมาณว่ามาเลเซียชนะเวียดนาม สามศูนย์ ใช่ไหมแต่ไทยไปเสมอเวียดนาม หนึ่งต่อหนึ่งไงแต่เราชนะมาเล หนึ่งศูนย์ ไงศักดิ์ศรีตอนนี้นะคือลูกกลมๆนี่วัดไม่ได้เลยจริงๆก่อนเกมขึ้นนะผมบอกไว้เลยว่าตอนนี้ศักดิ์ศรีเหมือนประมาณว่าลาวมีเหนือนิดๆด้วยแหละ ลาวชนะมาเลไงแล้วมาเลไปชนะเวียดนามครับเกมกลมๆครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยค่อยมาดูกันอีกทีนะฮะของไทยไปเสมอเวียดนาม หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับไปชนะ สองศูนย์ กับบรูไนนะครับ แล้วก็ไปเสมออินโดนีเซีย ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ไทยไปชนะเมียนมา สามศูนย์ ครับแล้วไปชนะฟิลิปปินส์ หนึ่งต่อศูนย์ ครับส่วนลาวนะครับชนะหมดเลยก็คือลาวชนะมาเล หนึ่งศูนย์ ครับชนะสิงคโปร์ สามต่อหนึ่ง ครับชนะกัมพูชา สองต่อหนึ่ง นะฮะแล้วก็ลาวไปชนะติมอร์เลสเต้นะครับที่ สองต่อศูนย์ นะครับในประวัติศาสตร์มาเนี่ยไทยชนะทุกครั้งนะครับแต่ว่านะตอนนี้นะปีนี้เนี่ย ไม่มีใครกล้าฟันธงละเอาตรงๆเกมเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับนั่นคือไทยมาในชุดขาวนะครับส่วนสปปลาวมาในชุดสีแดงนะครับดูแล้วเนี่ยส่วนสูงต่างกันเลยนะสปปลาวจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับตัวเล็กกว่านะฮะดูแล้วแล้วก็คนไทยที่จะสูงกว่านิดหน่อยนะแต่ดูแล้วเนี่ย ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคือเล่นแบบว่าเจาะมากๆเลยนะตามติดมากๆเลยนะครับวิ่งมากๆเลยนะฮะก็ยังดูไม่ออกครับไม่ได้มาดูเชิงกันเลยนะครับเหมือนประมาณว่าอยากจะยิงก่อนว่างั้นเถอะ
งานเข้า
โอ้แย่แล้วครับโอ้โหลูกนี้สวยมากๆเลยครับนั่นคือลาวยิงเข้าไปนะครับ
ขาด
โอ้ย
แล้ว
คือลื่นจาก corner นะแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบอลก็ขุกขิกขุกขิกนะฮะแล้วก็ยิงเข้าไปได้เลยครับ
ขาดบอลแล้วตกระหว่าง
หนึ่งศูนย์ นะฮะตอนนาทีที่เจ็ดจุดห้าศูนย์
เดียวฮะ
ครับ
แรกและครั้งเดียวตรงนี้
โอ้ยลาวเอาอีกแล้วครับนั่นคือ
ยิงหัวเต็มข้อ งานงอกครับบอก
ทุก ทุกแมตช์เลยนะครับที่ลาวทำนะฮะก็คือการได้ใจของสปปลาวนะครับคือเขายิงก่อนนะฮะเมื่อตอนมาเลเซียเนี่ยยิงด้วยนาทีที่หกนะฮะแล้วตอนนี้ของไทยยิงด้วยนาทีที่เจ็ดนะฮะแต่ลูกกลมๆครับเราต้องดูกันต่อไปนะฮะอันนี้รายงานสดนะฮะเดี๋ยวเราค่อยดูคลิปกันอีกทีนะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปครับเมื่อตอน ยี่สิบ นาทีก่อนเกมนะฮะนั่นก็คือศักดิ์ศรีนะตอนนี้เนี่ยวัดกันไม่ได้เลยแล้วตัวเนี่ยคือตัวเล็กกว่านะแต่เอาเข้าจริงๆเจาะเร็วมากๆเลยแล้วก็โหมบุกมากๆเลยครับ ดูเกมแล้วก็เสียวมากๆเลยนะครับเพราะยิงผัดกันยิงกันไปกันมานะแล้วก็ทุกคนนี้ไม่ได้แบบนิ่งเลยนะฮะแล้วก็ ขอชมเลยครับผู้รักษาประตูของลาวนะฮะจริงๆแล้วไทยนี่ก็บุกน่าดูเหมือนกันนะก็ยิงหลายๆลูกนะฮะแต่ผู้แต่ผู้รักษาประตูของสปป.ลาวนี่ไม่พลาดเลยนะฮะตั้งแต่ตอนนี้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับก็ยังทำงานได้ดีนะฮะแต่ว่าเก้าสิบนาทีนะครับลูกกลมๆครับเดี๋ยวลองมาดูตอนจบครับว่าเป็นยังไงนะฮะณตอนนี้ก็นาทีที่ยี่สิบหกแล้วนะครับก็ยิงกันไปยิงกันมานะครับแต่ว่าลาวเองก็ไม่ยอมแพ้นะวิ่งน่าดูเหมือนกันแต่แมตช์เกมนี้นะครับมีความรู้สึกว่าไทยจะพลาดเองนะฮะส่งเสียยิงพลาดอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะและลูกแรกนะฮะที่คนที่ยิงไปได้นั่นคือของสปป.ลาวก็คือปีเตอร์พันธวงศ์นะฮะนะเมื่อคราวที่แล้วเขาก็ยิงได้นะตัวนี้ปีเตอร์พันธวงศ์นี่ ตัวตัวเก่งเลยนะฮะเข้ามาแล้วครับยังไงฮะพลาดฮะ โอ้ตอนนี้นะฮะไทยเริ่มบุกนะฮะแบบว่าแทบจะพับสนามนะในนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับคือตอนนี้เอาจริงๆนะแมตช์ของไทยกับลาวนะตอนนี้แบบลุ้นแบบทุกนาทีเลยนะครับนะตอนนี้คงไทยเองก็อยากจะเอาคืนนะครับเพื่อให้ได้เร็วที่สุดนะฮะและตอนนี้ลาวเองเนี่ยก็ทั้งอุดทั้งบุกนะฮะถ้ายืดเยื้อไปอย่างนี้อีกเรื่อยๆมันจะไม่ดีนะครับนะตอนนี้ผมก็เข้าใจเองว่าไทยเองเนี่ยก็พยายามจะบุกนะอย่างน้อยเนี่ยเสมอก็ยังดีนะครับ เอาจริงๆนะครับไทยมีโอกาสได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะตอนนี้นาทีที่สามสิบหกนะเมื่อกี้ได้จาก corner นะฮะเป็นลูกโด่งนะจริงๆแล้วเนี่ยสปป.ลาวเสียเปรียบไทยตรงที่ความสูงนะครับแล้วตอนนี้ไทยเองเล่นลูกโด่งนะฮะเกมนี้มันจริงๆครับเรามาดูที่กีฬานะครับเกมนี้สุดๆจริงๆในเมื่อไทยเองถูกนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ และตอนนี้ก็เลยเร่งเครื่องน่าดูเลยครับถึงขนาดเร่งแบบลนเลยครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะฮะกีฬาก็ยังเป็นกีฬาครับแล้วก็เป็นความสัมพันธ์กันนะฮะแล้วก็ดูเห็นแล้วเนี่ยตอนตั้งแต่ครึ่งแรกมาเนี่ยครับก็เล่นได้ดีนะฮะ
โอ้โหวันนี้ใช้แรงเยอะไปครับเจ้าหนู
ครึ่งแรกนะครับเหลือนาทีสุดท้ายครับตอนนี้เป็นยังไงครับโอ
ช่วย จ่ายคืนหลัง้มา
หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับตอนนี้นะครับผมเอาใจช่วยตอนนี้ผมเอาใจช่วยไทยอยู่นะครับขอให้ไทยได้ประตูนะฮะอย่างน้อยกลับเข้ามาเสมอหนึ่งต่อหนึ่งก็ยังดีนะฮะตอนนี้แบบว่าอือหือสนุกมากจริงคือแทบทุกนาทีเลยนะแบบว่าลาวกับไทยนี่บุกกันแบบตลอดเวลา แต่เอาจริงๆนะตอนนี้มีความรู้สึกว่าไทยเนี่ย พลาดอะพลาดเยอะมากๆเลยฮะในการจะยิงก็ไม่คมนะในการที่จะจับลูกหรือว่าในการที่จะส่งต่อนะรู้สึกว่าพลาดตอนนี้พลาดเยอะนะและขณะเดียวกันสปป.ลาวเองเนี่ยก็วิ่งน่าดูเหมือนกันนะและแล้วก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมเสียวเหลือเกินครับเพราะว่าฟอร์มของสปป.ลาวเนี่ย สามสี่ แมตช์ที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ยิงในนาทีที่หกยิงในนาทีที่เจ็ดยิงก่อนแล้วก็ได้ใจอันนี้น่ากลัวจริงๆนะฮะว่านะครึ่งหลังนี่ผมมีความรู้สึกว่ามันแน่ๆครับเพราะว่าไทยเองก็คงไม่ยอมนะฮะแล้วก็บุกเต็มที่เหมือนกัน แล้วก็สปป.ลาวนี่ก็วิ่งน่าดูเลยเหมือนกันนะฮะถ้ามีแรงถึงประมาณครึ่งหลังนะฮะและยังวิ่งได้เหมือนครึ่งแรกนี่ น่ากลัวเลยจริงๆ เข้ามาถึงครึ่งหลังนะครับนาทีที่เจ็ดสิบหกแล้วนะครับก็ยัง หนึ่งศูนย์ อยู่นะฮะอันนี้เริ่มลำบากแล้วนะครับเริ่มหล่นแล้วครับถ้าปล่อยเวลาปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะก็น่ากลัวนะฮะเพราะว่า แค่เก้าสิบนาทีตอนนี้เหลือประมาณเพียงแค่ยี่สิบสามนาทีเองนะก็จะหมดเกมเครื่องสุดท้ายครับก็ขอให้ไทยนะฮะสามารถยิงได้นะฮะเข้ามาเสมอๆผมอยากเห็นการยิงลูกโทษเหลือเกินนะแต่ไม่แน่ใจจะเป็นไปได้หรือเปล่าไทยบุกเข้าไปแล้วครับตอนนี้ก็มีมีสิทธิ์นะฮะเข้ามาครับยิงครับเข้ามาตูม โอ้โหกันได้ครับโอ้โห นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดเกือบไปครับไทยเกือบยิงได้นะฮะคุกคิกคุกคิกแต่ว่า ทีมเวิร์กเหลือเกินกันได้ดีเหลือเกินนะฮะผู้รักษาประตูคนนี้ผมก็ขอต้องชื่นชมนะฮะผู้รักษาประตูนี้ทำได้ดีมากนะฮะ โหคุณหมดกันนาทีที่ แปดสิบสี่ครับลาวเข้าไปลูกที่สองครับโอ้โห คุณเอ้ย ลูกนี้ครับยิงยาวมาเลยครับแล้วก็แบบโอ้โหต่อบอลได้ดีนะแล้วก็เสียบยิงเข้าไปเลยอ่ะหักหลบได้สวยมากๆเลยนะแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหแบบว่าช่องแคบมากๆเลยนะแล้วก็ลอดขาผู้รักษาประตูเลยนะต้องขอชื่นชมฮะ สองศูนย์ เลยครับลูกกลมๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะตอนนี้ สองศูนย์ แล้วครับก็คงจะออกมาเป็นเกมขนาดนี้นะฮะแล้วก็ลองดูซิว่าผมนี่แทบจะแบบว่าไม่อยากดูจบเกมเลยนะ <laughs> จริงๆก็ถ้าผลเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดลาวชนะนะครับลาวชนะไทยก็คือกลายเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอกับ ที่หนึ่งของอีกสายนึงนั่นคือมาเลเซียนะครับนั่นนั่นหมายความว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคือว่าไทยจะไปเจอเวียดนามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลาวเนี่ยชนะมาเลเซียนะครับ หนึ่งศูนย์ มานะครับแล้วก็มาเจอครั้งนี้นะครับนั่นหมายความว่ามาเลเซียชนะเวียดนามไงแล้วลาวชนะไทยก็คือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ ลาวต้องไปเจอกับมาเลเซียครับแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยมันเห็นเห็นกันอยู่นะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมานี่เราอาจได้แชมป์นะเพราะลาวเนี่ยศักดิ์ศรีดีกว่าคือเขาเคยชนะมาเลเซียมาแล้วครับและ คราวหน้าลาวจะเจอกับมาเลเซียครับผม ดูไม่จบอะ จริงๆเหลือเพียงแค่สี่นาทีเองครับก็คงจะต้องชัดเจนแล้วนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะฮะกับสปป.ลาวนะครับปีนี้พูดตามตรงเลยว่าแจ๋วจริงๆนายแจ๋วมากๆนะฮะชนะรวดมาเลยครับนั่นคือสี่แมตช์มานะแล้วก็คราวนี้ก็คือแมตช์ที่ห้านะฮะที่ชนะไทยอีกนะฮะ นะตอนนี้นาทีที่แปดสิบหกนะครับก็คือยังไม่เก้าสิบนาทีครับก็คงจะต้องจบไปด้วยสกอร์ขนาดนี้มั้ยผมมีความรู้สึกนะฮะอย่างนั้นนะฮะ ก็ เข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้วนะครับที่เก้าสิบนาทีนะฮะก็คงไม่มีปาฏิหาริย์แล้วละฮะนะฮะเพราะตอนนี้ลาวนำไปแล้ว สองศูนย์ นะฮะก็คงจะผลก็คงออกมาอย่างนี้นะครับอย่างที่ เกมออกมาเป็นอย่างนี้นะ ขอชื่นชมผู้รักษาประตูนะครับเก่งมากๆครับเขาปัดได้เขาเซฟได้หลายประตูมากๆเลยนะฮะก็คงจบด้วยสกอร์ขนาดนี้แหละครับอีกห้านาทีน่าจะไม่เหลือไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกผันแล้วนะครับถึงจะยิงได้อีกหนึ่งประตูก็เถอะผมก็ว่าเชื่อว่าสปปลาวก็เข้าชิงไปแล้วนะครับก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้สปปลาวนะครับก็คือว่าจะไปชิงกับมาเลเซียนะครับเป็นที่หนึ่งของถ้วยปีนี้เลยนะแล้วก็ไทยเองก็ไปเจอกับเวียดนามครับก็คือคู่รักเก่านะฮะของคราวที่แล้วนะฮะก็ไปชิงกันที่สามนะครับกีฬาครับเป็นอย่างนี้แหละครับมีแพ้มีชนะนะฮะมีอภัยแล้วก็มีความรักมีสามัคคีในเกมกีฬานะครับถึงยังไงทั้งหมดเราก็ยังเป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์นะฮะไปให้กับสปปลาวนะครับเพื่อที่ไปชิงแชมป์กับมาเลเซียต่อไปนะฮะแล้วผมก็ขอเชียร์ให้สปปลาวได้แชมป์ในปีนี้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปกับทีมไทยนะครับเพื่อไปชิงที่สามนะครับกับเวียดนามครับคู่รักเก่านะฮะเมื่อคราวที่แล้วที่เราเจอกันมาเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะคราวนี้ก็จะต้องแข่งกันเพื่อชิงกันที่สามครับก็ณวันนี้นะครับเราคงต้องลาไปก่อนนะครับถ้าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่องไทยลาว Together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดี สวัสดีครับ